สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ มื้อนี้หลังจากขายหมากฟักหอมแล้วครับ ชุดแรกแล้วแล้วครับ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งการปลูกมะเขือเทศท้อของผมครับ ลูกท้อ มะเขือเครือใหญ่ครับ ภาษาบ้านผมฮ้องว่ามะเขือเครือใหญ่ครับ ส่วนหนึ่งกะ ตอนนี้กะเป็นมะเขือส่งโรงงานครับ อันนี้กำลังขนลงจากรถไปส่งโรงงานครับ เป็นมะเขือเทศลูกท้อครับ ซึ่งหมากฟักปีนี้ครับ หมากฟักปีนี้ราคาดีครับ แต่หนาวจัดครับ หนาวแฮงครับ ได้ราคาแต่ผลผลิตได้น้อยครับ กะรอบนี้ ได้หมากฟักแค่ประมาณ 10 ตัน 10 กว่าตันนี่แหละครับ ถือว่าได้บ่หลายครับ ซึ่งรอบต่อไปกะสิบำรุง ฉีดฮอร์โมนเข้าไปครับ บำรุง เพื่อให้ออกหมากมาใหม่ครับ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งการปลูกมะเขือเทศของผมครับ มื้อนี้ปลูกมะเขือเทศลูกท้อครับ เฮ็ดตลอดครับ เกษตรครับ คนมักเฮ็ดเกษตร หารายได้จากการทำการเกษตรครับ ตอนนี้ก็อีกแปลงนี้ครับ ปลูกอยู่ข้างๆ บ้านครับ ยกร่องเรียบร้อยครับพี่น้อง มะเขือเทศลูกท้อครับ ครับ เบิ่งร่องครับ แต่ละร่องครับ ใส่รถไถใหญ่ครับ ยกร่องให้แต่ครับ แต่มันรถไถจ้างเพิ่นมาครับ แต่บ่มีระบบที่ปูผ้ายาง ดึงสายน้ำหยดไปนำครับ บ่มีครับ เป็นการยกร่องธรรมดาครับ ก็ใช้แรงงานทีมงานคือเก่าครับ มาทำการตกแต่งร่องครับ คลุมผ้ายาง ก็บ่เป็นหยังครับ พอดีทีมงานก็สิได้มีงานทำนะครับเนาะ ปลูกมะเขือเทศลูกท้อครับ แปลงนี้พื้นที่บ่ถึง 3 ไร่ครับ 2 ไร่กว่า บ่ถึง 3 ไร่ครับ เกือบ 3 ไร่ แต่บ่ถึง 3 ไร่นะครับเนาะ ครับ เป็นการหารายได้จากการทำการเกษตรครับ คลิปขายหมากฟักครับพี่น้อง ว่าสิลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้ติดตาม ได้เบิ่งการ แต่ กดไปกดมาครับ วิดีโอหายครับพี่น้อง วิดีโอหายก็กู้บ่เป็นครับพี่น้อง บ่เก่งเรื่องเทคโนโลยีปานใดครับ ก็เลยบ่ได้ให้ไทเฮาได้เบิ่งครับ ได้ลงคลิปสั้นอยู่ครับ การขึ้นหมากฟักบางอย่าง ขึ้นรถ แต่คลิปเก็บหมากฟักครับ ก็มันหายก็เลย มันหายกู้คืนบ่เป็นครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้ไทเฮาได้เบิ่งครับ กลับมาเบิ่งการปลูกมะเขือเทศของผมครับ การหารายได้จากการทำการเกษตร ครับ ทีมงานคุณภาพครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าสวนยางครับ เมื่อวานนี้เข้าสวนยางครับ แต่มื้อนี้มาสวนมะเขือเทศ อีก 2-3 มื้อก็ไปเก็บมะเขือเทศคือเก่า ทีมงานคุณภาพครับ เพิ่นเข้มแข็งครับ คนใส่เสื้อสีชมพูเพิ่นเข้มแข็งครับ เพิ่นเป็นไฟป่าเก่าครับ เพิ่นเป็นไฟป่าเก่าครับ มันก็เลยเข้มแข็งครับ เสื้อสีชมพูนี่ ซึ่งผ้ายางในรอบนี้ครับ ผ้ายางคลุมแปลงของเฮาในรอบนี้ครับ บ่มีฮู บ่ได้เจาะฮูครับ เพราะว่าซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาแล้ว ซื้อมาหลายครับ แต่ก่อนซื้อมาเป็น 10 20 ม้วนครับ ซื้อมาแล้ว แปลงอื่น ล็อกอื่น ม้วนอื่นใช้ไปแล้วครับ ในล็อกอื่น แปลงอื่นที่ปลูกของครับ สำหรับแปลงนี้ครับ เอามาดึงเบิ่งครับ มันบ่มีฮูครับ จะเอาไปเปลี่ยนกับมันเหิงเลยครับพี่น้อง ก็เปลี่ยนบ่ได้ ก็เลยบ่เปลี่ยน ก็เลยใช้แบบนี้เจาะฮูเอาครับ ครับ บ่เป็นหยัง ยากแน่ก็ยอมครับ เพราะว่าเฮามีของแล้วครับ ขั้นตอนการคลุมผ้ายางครับ ใช้แรงงาน บ่ได้ใช้เครื่องจักรครับ ใช้แรงงานคนเอา บ่ได้ใช้เครื่องจักร พนักงานดึงสายน้ำหยดครับ มีทีมงานมาเนาะ ส่วนหนึ่งครับ เพราะว่างานน้อย พื้นที่ก็ 3 ไร่ อยากเอามาเบิดก็เอามาบ่ได้ครับ งานบ่มีเฮ็ด บรรยากาศยามมื้อแลง ดึงแล้วเลิกเด้อ เฮ้ย เบิดแล้วเหรอวะ อันนั้นบ่แม่นแล้ววะ อันนั้นแม่นบ่ โอ้ พอซะ เอาย้ายอันนั้น ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ระบบน้ำหยดครับ สายน้ำหยดนี่ครับ ระยะ 20 เซนครับ ระยะห่างของฮูน้ำหยดครับ 20 เซนครับ บางคนมันว่าคือบ่ใช้ระยะ 10 เซน บ่นะ 10 เซนก็ใช้ได้อยู่ครับ 10 เซนก็ใช้ได้อยู่ในกรณีที่พื้นที่ของเฮามันสั้นครับ พื้นที่ของเฮามันบ่ยาวแบบนี้ครับ ถ้าแปลงยาวแบบนี้ไปใช้ระยะ 10 เซนครับ น้ำหยดเฮามันสิหยดแต่ทางแรกๆ ครับ ทางปลายสายมันสิบ่ค่อยหยดครับ เพราะว่ามันยาวเกินไป แต่ขนาดระยะ 20 เซนนี่ก็ยังทางปลายๆ ก็ยังหยดบ่แฮงปานใดครับพี่น้อง ก็เพราะฉะนั้นแล้วคือเอาเซตได้อยู่ แต่มันต้องเบิ่งพื้นที่ เบิ่งสถานการณ์เนาะครับเนาะ ว่าพื้นที่เฮาเป็นแบบใดครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ ทีมงานคุณภาพครับ เมื่อวานนี้ครับไปเฮ็ดร่องกันไฟในสวนยางครับพี่น้อง ไปเรียบร้อยแล้วครับ คนมือบอนจุดป่าครับ ไฟลามมาครับ ก็กว่าสิกลับมาได้ครับ ต้องดับไฟดับหยังในป่าครับ ก็กว่าสิกลับมาได้ก็ปาเข้าไป 4 ทุ่มครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ครับ อาชีพเกษตรพี่น้องเอ้ย ราคาถูกราคาแพงก็เฮ็ดเรื่อยๆ ครับ ผมสิเฮ็ดเรื่อยๆ สิบ่ติว่ารอราคามื้อนั้นมื้อนี้ราคาแพง มื้อนี้ราคาถูกราคาแพงครับ ผมขายเรื่อยๆ ครับ ได้เงินเรื่อยๆ ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรแล้วครับ เฮ็ดปลูกพืช เฮ็ดเกษตรปลูกพืชที่เฮาถนัด เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ดักราคาเอา รอบนี้บ่เป็นราคา เดี๋ยวรอบหน้าก็เป็นราคาคือเก่าครับ ขอแต่ให้ผลผลิตออกมาดกมาหลายครับ ได้เงินคือเก่าครับพี่น้อง แต่หมากฟักผมครับ ได้บ่หลายครับในรอบนี้ แต่สำหรับหมากฟักหอมแล้วครับ ได้บ่หลาย แต่ต่อไปครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย ใส่น้ำ ฉีดฮอร์โมน ฉีดยาฆ่าแมลงให้มันจักรอบนี่ก็ มันก็ออกหมากมาใหม่คือเก่าครับ เพราะว่าหมากฟักถ้าได้ออกหมากมาแล้วครับ ระวังแต่บ้งอย่างเดียวครับพี่น้อง ถ้าหากป้องกันบ้งทีแรกครับ ต่อไปคือมันสิปลอดภัยเลยครับ พวกนี้ พวกหมากฟักครับ สิบ่ค่อยมีสารเคมีตกค้างหยังครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ฉีดยาครับ หมากฟักหอม แต่หน้าฮ้อนนี่ครับ ถ้าปลูกใกล้พื้นที่สวนแตงโมเก่า สวนแคนตาลูปเก่าครับ ระวังเพลี้ยไฟครับ ระบาดหลายครับ ถ้าระบาดหลายหนักๆ ก็บ่สามารถออกหมากได้คือกันครับ สำหรับหมากฟักหอมครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ขอติดตามคลิปต่อๆ ไปครับ ในการเฮ็ดเกษตร แลกเปลี่ยนเรียนรู้หาประสบการณ์ซึ่งกันและกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ติดตามในคลิปต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ